สำบายดีพี่น้องป้องไปอ้ายชายหญิงกล่าวทักทายสบายดีพี่น้องไปทางฝั่งซ้ายสปปลาวพี่น้องทางโซนยุโรปและก็พี่น้องประเทศไทยบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ตะลุยละพาพี่น้องมาเบิ่งอ่ายามขาว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะหลังจากดำไร่ดำนาแล้วก็มาหาอยู่หากินแล้วว่าเนาะพี่น้องเนาะไปไปเบิ่งกันเลยครับผม
เชือกได้ตัวนี้
มุดมุดมุด
เอากระตุกสองคนแล้วเนาะ
เลิกบ่ เลิกบ่ฮะ
ของไงลุกมาดู เอ้ ของไงลุกมาดูฮะ มันบ่มีเสือกอันนี้นะ
ตรงตรงตรง
อ๋อที่อยู่เทิงดึงดู แล้วมาดึงเลย เออเดี๋ยวค่อยปั่นกินนะ โอ้โห คือสมออยู่เนี่ย บ่มีบ่
มีอยู่มีอยู่ มีอยู่ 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 เฮ้ยแบบนี้นะครับน้ำเขาทำไม อยู่เด้อ
หมูยาน
ใบไผ่มันเม็ดแล้วมันบ่มีกุ้ง ต้องเอาใบไผ่ดิบมาใส่มันจึงเป็นกุ้ง
โอ้ยเจ้าบอกปลาดุกน้อยโอ้ปลาดุกนามีนะ
ใบไผ่ไหม้ใช่นะนะมันจึงหอม
เออใบไม้มันยังมีใบไม้พอพอ
มีกุ้งเลย
อ้าวแล้วครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ยามผสมมาพาควรเนาะพี่น้องเนาะการยามขาของ พี่น้องไทเฮานะครับเนาะชาวไร่ชาวนาก็พอได้อยากได้กินได้พี่น้องเอ้ยก็ทำเห็นนั่นแหละเนาะพี่น้อง <laughs> อ่าพอได้ปิ้งพอได้อ่าเอ็ดลาบเอ็ดนั่นนั้นเอ็ดลาบเอ็ดก้อยกินยามเที่ยงเนาะพี่น้องเนาะเอาล่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ยามมาผสมมาพาควรผู้ข้าขอจบคลิปลงส่ำนี้เด้อครับเด้อขอบคุณครับบ๊ายบายครับ